สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้ผมได้ติดตามนะครับ ข้อมูลข่าวสารนะครับทางสื่อโซเชียลนะครับ เห็นทางจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ มีพรรคการเมืองนะครับ ไปช่วยปราศรัยหาเสียงในระดับการเลือกตั้งในระดับเทศบาลนะครับ ก็คือการเลือกตั้งเทศบาลในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ เห็นมิติใหม่ของการเมืองท้องถิ่นนะครับ มีพรรคการเมืองไปช่วยปราศรัยหาเสียงนายกเทศมนตรีนะครับ ตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 นะครับ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ฉบับที่ 2 นะครับ แก้ไขในปี 2566 มาตรา 34 นะครับ ให้การเมืองระดับประเทศนี้ไปหาเสียงช่วยการเมืองท้องถิ่นได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมาย แต่มันก็จะมีวรรคสองอยู่ว่าถ้าไปทำให้เกิดความเสียหายนี่ก็จะถูกระงับ ถูกสั่งให้หยุดการไปปราศรัยไปหาเสียง สั่งให้หยุดการกระทำนั้นได้ ส่วนใหญ่พรรคการเมืองที่จะไปช่วยการเมืองระดับท้องถิ่นปราศรัยหาเสียงจึงใช้สมาชิกพรรคธรรมดาที่ไม่มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี หรือว่าเป็น สส. นะครับ ก็จะใช้สมาชิกธรรมดาไปปราศรัยช่วยนะครับ เพื่อเป็นเทคนิคในการป้องกันที่จะผิดกฎหมายวรรคสองนะครับ มาตรา 34 พระราชบัญญัติว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือผู้บริหารท้องถิ่นนี่เขียนไว้ว่ามาตรา 34 นะครับ แก้ไขเมื่อปี 2566 นะครับ ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจช่วยผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งได้ ในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอื่น กระทำการใดๆ โดยมิชอบด้วยหน้าที่และอำนาจอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้สมัครใด คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกรรมการการเลือกตั้ง หรือผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือคณะกรรมการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่คณะกรรมการเลือกตั้งมอบหมาย มีอำนาจสั่งให้ยุติหรือระงับการกระทำนั้นได้ ให้คณะกรรมการเลือกตั้งที่พบเห็นการกระทำตามวรรคสอง ตามวรรคสอง มีอำนาจสั่งให้ระงับในการกระทำนั้นได้ แล้วรายงานให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบนะครับ นี่ก็คือกฎหมายมาตรา 34 ที่แก้นะครับ แล้วก็ไปโฟกัสกันที่วรรคหนึ่งนะครับข้าราชการการเมือง นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น นะครับ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อาจช่วยผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งได้ ช่วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ อาจช่วยนะครับก็คือช่วยได้แหละช่วยได้แต่ ไม่ให้กระทบไม่ให้กระทบหรือให้เป็นการ หรือไม่เป็นการ กระทำที่มิชอบด้วยหน้าที่นะครับอาจช่วยด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง อย่างที่ผมบอกอาจจะใช้ สมาชิกที่อยู่ในพรรคการเมืองนะลงไปปราศัยหาเสียงช่วยที่เราเห็นอยู่นะครับที่เราเห็นอยู่นะครับ ทาง อุดรขอนแก่นใช่ไหมที่มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปปราศัยช่วยนายกเทศมนตรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในระดับอบจเราก็เห็นนะครับแต่ตอนนี้เรามาเห็นในระดับเทศบาลด้วยนั่นก็คือเป็นมิติใหม่ของการเมืองไทยในระดับท้องถิ่นนะครับ ต่อไป พรรคการเมืองนี้เห็นพรรคการเมืองนี้ทำพรรคการเมืองนี้พรรคการเมืองนี้ก็ทำเดี๋ยวต่างคนก็ต่างทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะ เป็นมิติใหม่ของการเลือกตั้ง ท้องถิ่นถ้ามองในแง่ดีก็เป็นการดีครับเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ย รู้จักปัญหาของประชาชนดีอยู่แล้วนะครับเมื่อท้องถิ่นรู้ปัญหาเอาปัญหานี้ไปบอก การเมืองในระดับประเทศการเมืองระดับประเทศก็ช่วยในการ จัดสรรงบประมาณมาช่วยนะครับ ก็จะเป็นการดีนะถ้าเรามองในแง่ดีก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าท้องถิ่นรู้ปัญหาของท้องถิ่นดีอยู่แล้วแต่อาจจะขาดงบประมาณแล้วก็ มีสายสัมพันธ์กับการเมืองระดับประเทศอาจจะ ช่วยเหลือในการ อนุมัติงบประมาณได้ง่ายขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือเรามองในแง่ดีนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในการเลือกตั้งในระดับเทศบาลที่ใกล้จะถึงนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับสำหรับท่านที่ผู้มีสิทธิ์นะครับ ในวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับ ให้สมกับ บ้านเมืองของเรามีการปกครองในระดับท้องถิ่นมีการกระจายอำนาจให้มีการบริหารงานบริหารบุคคลบริหารงบประมาณนะครับ ขอเชิญชวนนะครับวันที่ 21 วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ